สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Hell Let Loose นะฮะ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะ แล้วมันมี แบบใหม่เข้ามานะครับนั่นคือผู้เล่น 100 คนนะครับใน1แมปนั่นก็คือจะถูกแบ่งกันเป็นฝั่งละ 50 นะ โอ้โห มันจะ โอเค นั่นนี่มันก็ค่อนข้างที่จะวินาศสังกโล <laughs> ผู้เล่น 100 คน คงระเบิดไปแล้ว โอ้เพื่อนเราเจ็บนะโดนสะเก็ด นี่มันสโมก นั่นไง เพื่อนเราล่วง น่าจะยังมีคนอยู่ โอ้โห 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 อ๋อเรามีรถถังบุกครับ สโมก ตามคนรถถังไป จะดีเลย รถถังเพื่อนเราจะพังแล้วไม่ตามไปแล้วกัน โอ้นี่ โอเค ตายไป โอ้โอ้โอ้ สโมกตรงนู้นครับ ปาระเบิดนำไปก่อน โอ้ เราโดนยิง เดี๋ยวนะคงจะอยู่ในป่า โอเคเอ้ยโดนซากเนื้อ ใส่ซากขาขาดแขนขาดโอ้ รถถัง เอ้า รถถังเพื่อนเราระเบิดไปแล้ว หญ้าพวกนี้ยิงทะลุได้นะครับ เอ้าเพื่อนเราตาย รถถังเราก็จะพังแล้ว ตรงนู้นก็มี ฐานอีกตรงนู้นเหรอเราถูกยึดอยู่ อะกระสุน โอเคหมด อ่ะเติมเรียบร้อย เอา ชิ นี่ตรงแถวบ้านหลังนู้นแหละคง โอ้ไม่ใช่คงอะใช่เลยบังเกอร์ตรงนู้น อันนู้นเราถูกยึดอยู่ นี่
Don't worry, help me.
โอ้โห ตายเกลื่อนเลยตรงนี้ อะ <laughs> เป็นเรา ตายไป
Need supplies, need supplies now.
เออนี่ไงนี่ไง โอ้ มันยิงจรวดอัด
Need supplies now.
เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกินอีกรอบ กลับมารีโหลด โอ้โห เราเจอจรวดยิงอัด
Enemies, enemies, enemies. West, west, west.
เรายึดฐานนี้ไม่ได้นะ อีกฐานหนึ่งเราโดนยึดอยู่
Yo, I need supplies. I need supplies, I need supplies.
โอเค ตาย ยังไงยังไงเอากระสุนหมดเวท มาด้านข้าง ฮัลโหล
I need supplies, guys.
โอเค ข้างหน้าข้างหน้า เห็นนะเสียงเดิน เสียงเดินกำลังมา ไหนไงไหนไง แล้วไอ้ตรงนู้นดิ รีโหลด โอ้ โอ้โอ้โอ้ ถอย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  เสียงรถถัง โอ้ reload reload no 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 โอ้โห ฮูรา โอ้มาห้าครับผม โอ้ปืนใหญ่ จากนู้นก็ รถถังเชอร์แมน เพราะว่า ฐานตรงนี้เราโดนยึดนะเราก็ต้องกลับมายึด เพราะว่าเราจะไม่สามารถยึดฐานต่อไปได้ โอ้โห ยิงกันดูเดือดมาก สอง เอ้ารถถัง โอ้โห เพื่อนเราที่นอนอยู่ตรงนี้ โดนยิงตายกันหมดเลยฮะ โอ้โห นี่เราโผล่ไปนิดเดียวก็เจอสวนมา หามุมยิงยากมากเลย นี่รถ ยิงมาแต่ข้างหน้า เนี่ยเสียงรถถัง ปีนได้ไหม ไม่ได้ นี่นี่ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เจอสะเก็ดนะเนี่ย อยู่ตรงนู้นเรากำลังโดนยึดอยู่ ต้องรีบไปยึดคืน วิ่งยาวเลยครับ นี่ผู้เล่น50คนนะ <laughs> โคตรเยอะเลย ผมไม่นะมันกำลังจะยึดได้ มีใครบุกขึ้นได้ไหมเนี่ย มันกำลังจะยึดได้พวก โอ้ อาฮ่าฮ่าเรียบร้อยแพ้ <laughs> เจอยึด โอเคครับ ก็ simple simple นะ50ปะทะ50ผู้เล่น ก็ มันสนุกอยู่นะครับผม โนเนียกันอีลุงตุงนาง มีระบบเลเวลด้วยนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมาก นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Hell Let Loose อีกก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ